โอเคนะครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง อ่ะวันนี้นะครับผมน้องๆครับก็มีคำถามนะครับผมจากผู้ใช้อ่ะ Facebook ท่านหนึ่งนะครับผมได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าอ่าพี่ครับผมได้อีกัวน่าป่ามาเนี่ย ผมจะทำยังไงผมจะเลี้ยงได้ไหมนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถาม นี้กันนะครับผมเป็นคำถามที่อ่ะเข้ามาบ่อยพอสมควรนะครับผมอ่ะนี่วันนี้ก็มาอยู่กับอ่าน้องเขียวนะฮะน้องเขียวตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่นะครับผมก็จะอ้วนปักเลยเห็นไหมนี่ สำหรับอีกัวน่าป่านะครับผมน้องๆฮะน้องๆต้องจำแนกก่อนนะครับผมว่าอีกัวน่าป่าเนี่ยมันเป็นป่าแท้หรือเป็นป่าหลุดนะครับผมถ้าเกิดว่ามันเป็นอีกัวน่าที่แบบเป็นป่าหลุดเนาะนะครับผมคืออยู่ในสถานที่เลี้ยงตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับผมแต่ว่ามันหลุดออกไปตอนโตนะครับก็ยังพอที่จะเอามาขัดเกลาได้อยู่นะครับผมอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นป่าแท้ๆเนี่ยจากพ่อแม่ที่มันหลุดไปนะฮะแล้วก็เกิดในป่านะครับผมแล้วก็เติบโตในป่าโดยแท้จริงแล้วเราก็ไปจับมันมาเลี้ยงเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยนะครับผมเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ในอีกัวน่าป่านะครับผมน้องๆฮะ เมื่อก่อนก่อนที่เราจะจับมันมาเนี่ยนะครับผมมันก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างกว้างนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่จะเลี้ยงอีกัวน่าป่าเนี่ย ไม่สามารถที่จะมาเลี้ยงแบบในกรงหมาเล็กๆได้นะครับผมผมไม่แนะนำเลยนะฮะ อ่า ในกรงเนี่ยนะครับหรือสถานที่เลี้ยงเนี่ยควรที่จะเป็นกรงขนาดใหญ่หรือว่าเป็นกรงกว้างๆอย่างกับกรงอ่าพ่อแม่พันธุ์ที่ผมใช้อยู่นะครับผมก็มีขนาดเอา ห้าหก เมตรขึ้นอ่ะนะครับผมขอเป็นกรงที่มีขนาดกว้างๆหน่อยนะครับ การจัดสถานที่เลี้ยงนะครับการจัดสถานที่เลี้ยงควรที่จะเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดนะฮะ คำว่าเลียนแบบธรรมชาตินะครับผมไม่ได้บอกว่าเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะอ่ะเลียนแบบธรรมชาติคืออะไรก็ควรที่จะมีพืชหรือต้นไม้สีเขียวหรือว่ามีพวกอ่ากิ่งไม้อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ที่หลบซ่อนอะไรให้เขาด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่ง นะฮะอีกัวน่าที่จับมาจากป่าเนี่ยจะมีความเครียดค่อนข้างที่จะสูงนะครับเมื่อมีความเครียดค่อนข้างสูงแล้วนะฮะ ต่อไปเนี่ยหน้ามันก็จะชนกรงมันพยายามดันกรงออกมาเนี่ยแหละนะครับผมอ่าเมื่อมันพยายามดันกรงออกมานะฮะอ่า หน้ามันก็จะถลอกเนาะเสร็จแล้วปุ๊บนะครับมันอาจจะ หน้าเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งนะเพราะว่ามันเอาไปถูกับ ขอบกรงเนี่ยนะครับซึ่งมันมีความแหลมคมค่อนข้างมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเลี้ยงอีกัวน่าป่านะครับควรที่จะมีกรงใหญ่ๆมากๆเท่าที่จะทำได้ไม่ควรที่จะเลี้ยงในกรงหมากรงแมวนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องของอาหารนะฮะอาหารนะครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นอีกัวน่าป่าหรือเป็นอีกัวน่าเลี้ยงนะครับผมอาหารก็เหมือนกันเป็นพวกผักใบเขียวนะครับอ่าผักใบเขียวกวางตุ้งผักบุ้งนะครับ อ่าอะไรพวกนี้เนาะผักกาดนะครับอ่าเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็อาจจะเสริมด้วยฟักทองนะครับผมพามกินนะฮะหรือว่าเป็นพวกอ่าดอกไม้ที่มันมีสีสันเช่นดอกชบาหรือว่าดอกอัญชันพวกนี้นะครับแต่ว่าอาหารนะครับในอีกัวน่าป่าที่เราจับมาเลี้ยงเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องไปใช้อาอาหารเม็ดที่มันมีราคาสูงมากเพราะว่าในป่ามันไม่มีอยู่แล้วแหละนะฮะซื้อมาบางทีอีกัวน่าเลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับผมบางทีมันก็ยังไม่กินด้วยซ้ำนะครับผม เมื่อนะครับผมเรามีอ่ากรงเลี้ยงที่ค่อนข้างกว้างเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าเราจัดอาหารให้มันเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปนะฮะต่อไปก็คือการทำให้มันสงบ นะครับสถานที่แวดล้อมเนี่ยมันสงบไม่ใช่ว่าคุณจะเดินผ่านไปผ่านมาอะไรตลอดเวลาในช่วงแรกๆนะครับกรุณานะฮะ เป็นกรงที่อยู่ในมุมบ้านหรือว่าอยู่ในสวนได้ยิ่งดีนะครับอย่ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะหรือว่าเป็นพวกหมาแมวอะไรพวกนี้เดินผ่านไปผ่านมาเยอะเพราะจะทำให้มันเครียดนะฮะเมื่อมันเครียดเนี่ยนะครับผมอีกัวน่าป่าจะไม่ค่อยจะไม่ใช่ไม่ค่อยนะมันจะไม่กินอาหารเลยนะ เมื่อมันไม่กินอาหารนะครับมันก็จะค่อยๆผอมเนาะแล้วก็ตายนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับผมอีกัวน่าป่าที่จับมาจากป่าเนี่ยแหละอะ อีโก้มันจะค่อนข้างสูงนะครับผมเคยบอกไว้ว่ามันอีกัวน่าเนี่ยมันสามารถฝึกให้เชื่องมากๆได้นะฮะแต่ในนี้มันคือกรณีของที่ว่าอีกัวน่าที่มันเป็นจากการเพาะเลี้ยงนะครับผมไม่ใช่ว่าจับมาจากป่าอย่างนี้เนาะเมื่อจับมาจากป่าอย่างเงี้ยมันเป็นสัตว์ที่มันมีอีโก้ค่อนข้างสูงไม่ได้ต่างอะไรจากพวกอานกนักล่าเท่าไหร่นะครับผมมันจะยอมอดตายนะครับดีกว่าจะต้องมาง้ออาหารจากมนุษย์หรือว่าจะต้องอ่ามาง้ออาหารในกรงที่มันจำกัดพื้นที่เอาไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย การให้อาหารนะก็ให้วางไว้เฉยๆนะฮะปิดกรงให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ออกไปจากจุดนั้นนะฮะครึ่งวันเลยไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะรู้จริงๆว่ามันกินอาหารไหมนะฮะก็ลองสังเกตถาดอาหารดูหรือไม่ก็ตั้งกล้องดูก็ได้นะฮะเราก็จะรู้ว่ามันเริ่มมีการพัฒนาหรือเปล่าหรือว่ามันเริ่มกินอาหารบ้างหรือเปล่านะครับ ในอีกัวน่าที่ว่ามันเป็นป่าหลุดอย่างเงี้ยแหละนะครับผมมันยังสามารถที่จะแบบเอามาขัดเกลาอะไรพวกนี้ได้ง่ายเนาะเพราะมันเคยคุ้นชินกับสภาพของกรงนะฮะมันก็อาจจะปรับตัวเข้ากับสภาพของกรงอีกครั้งได้อย่าง อ่าเร็วขึ้นนะครับผมแต่ว่าในกรณีของอีกัวน่าที่ป่าแท้เนี่ยนะครับผม ถ้าเกิดคุณไม่ทำตามนี้นะเปอร์เซ็นต์ที่จะมีชีวิตรอดเนี่ยนะครับผมค่อนข้างต่ำ นะครับผมคุณอย่าแบบว่าเลี้ยงยังไงให้มันสวยเลยนะครับผมอีกัวน่าป่าเนี่ยโอเคมันอาจจะตัวใหญ่มาจากป่านะครับผมแต่ว่าเมื่ออยู่ในสภาพของกรงเนี่ยมันจะไม่ยอมกินอาหารนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมคุณควรที่จะเผื่อใจไว้บ้างในการเลี้ยงอีกัวน่าป่านะครับผมซึ่งคลิปอีกัวน่าป่าอีกัวน่าเลี้ยงเนี่ยนะครับผมผมเคยทำไว้ในบีบายสัตว์แปลกไม่รู้ว่า อี พี ไหนนะฮะก็ลองไปค้นหาดูได้นะครับผม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมผมไม่ได้สนับสนุนให้จับอีกัวน่าป่ามาเลี้ยงนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ายังมีแบบอยากจะลองเลี้ยงดูนะฮะก็ลองเอาวิธีที่ผมเนี่ยแนะนำนะครับผมไปปรับใช้ดูนะครับผมผมไม่ได้ confirm นะครับผมว่าที่ผมบอกเนี่ยมันจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสัตว์แต่ละตัวเนี่ยลักษณะมันก็ไม่เหมือนกันนะเนาะ อะไรเนี่ย อ่ะสัตว์แต่ละตัวนะครับผมลักษณะมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะก็ลองไปปรับใช้ดูในแต่ละตัวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับผมว่าอีกัวน่าป่าเนี่ยมันสามารถเลี้ยงได้หรือเปล่า คำตอบก็คือว่ามันเลี้ยงได้นะครับผมแต่มันจะรอดไม่รอดเนี่ย มันแล้วแต่คุณแล้วแต่ทักษะแล้วก็แล้วแต่อีกัวน่าที่จับมานะครับผมยิ่งขนาดใหญ่มันก็จะรอดยากแต่ว่าถ้าเกิดว่าขนาดมันเอาเท่าแขนอย่างเงี้ยมันก็จะโอเคมันยังพอปรับสภาพตัวได้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วแหละนะฮะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืม Subscribe ติดตาม B By Bank Channel นะครับผมส่วน จับรางวัลเนี่ยผมกำลังรวบรวมรายชื่อเนาะขออนุญาตเวลาสักครู่นะครับผมอ่ะโอเคบ๊ายบาย